นี่ครับอันนี้ก็มาทำการ พ่นสารหรือว่าลงสารแพคโคนะครับนี่มีสี่ห้าตัวนะครับที่ใช้มีสารจับใบด้วยนะครับหนึ่งตัวอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นี่ ผสมหมดเลยนะครับอันนี้ก็ใช้ตัวกลางนะครับแพคโคเบตาโซเนี่ยเราใช้วันนี้เจ็ดร้อยนะครับต่อน้ำสองร้อยนี่ถัง สองร้อยลิตรนะครับก็ใช้เกือบหนึ่งลิตรเนาะ แล้วก็ น้ำตาลทางด่วนนะครับยาแมลง ผมใช้ copper ด้วยนะครับเพราะว่าแก้ใบจุดสาหร่ายมันมีเล็กน้อยนะครับบาง บางต้นบางจุดนี่ก็เป็น สีเขียวแฟติลอนนะครับถ้าลองเสริมครบจบนะครับ จบในเซตนี้ แล้วก็ ที่ผสมรอไว้แล้วมีนี่ครับ มีตัว มีศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับเจ็ดขีดหรือว่าเจ็ดร้อยกรัมเกือบหนึ่งกิโลนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยาเชื้อลงเชื้อราผมก็ใส่ไปด้วยนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเชื้อราอาจจะใช้ถังสองเนาะตอนตอนนี้ผมใช้ฟังกูลานก่อนนะครับ copper นี่ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ถ่ายให้ดูนี่ครับสวนอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวพ่น ตะวันตกก่อนนะครับนี่ อันนี้ฟ้าท้องฟ้าก็เป็น โปร่งๆนะครับอ่าครึ้มๆบ้างนะครับมีแสงแดด เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเป็นว่า ฝนสักหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่มีฝนหรือสองสามชั่วโมงเนี่ยนะครับ แต่ดูพยากรณ์อากาศนะวันนี้น่าจะรอดนะครับน่าจะรอดแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ก็ ทำการพ่นชุดนี้ทั้งหมดนะครับประมาณร้อยต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโซนตะวันออกนะครับตะวันออกตะวันออก ยอดกลางช้ากว่า แล้วก็ที่เหลือ ที่เหลือนี่ก็ สะสมไปอีกสี่ห้าครั้งเนาะ หลังจากนี้ก็มีเวลาสิบห้าวันนะครับพ่นวันนี้อีกสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวันรากตีปมนี่ครับก็ทำการ ปลดแขนงในกิ่งแล้วก็ทำการกักน้ำ กระบวนต่อไปนะครับ นี่ใบเดี๋ยวมาดูใบกัน นะครับนี่ นี่ใบนะครับก็ ถ่ายให้ดูเลย นะครับอารมณ์แบบว่าเพิ่งตื่นเนาะตอนเช้า เราก็มาจัดการสวนก่อน เพราะว่า ไม่มีงานอย่างอื่นนะครับนี่เป็นงานหลัก ทำสวนอย่างเดียว ความเสี่ยงก็เยอะ ลงทุนอย่างเดียวทั้งปีนะครับ อันนี้ผมให้ดูเลย ก็ประมาณนี้นะครับใบอ่า ก็กลางแล้วแหละนะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางมาแล้ว นี่ อยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผสมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็เช็คพยากรณ์อากาศล่วงหน้า นะครับ real time เลยเช็คเช็ค real time ตอนนี้ก็มีกลุ่มฝนที่ จังหวัดตรังนะครับเทือกเขาบรรทัดเขาผ้าแถวนั้นนะครับก็คือเมืองอยู่ แต่ถ้าพ่นไปแล้วนะครับ ฝนเท ฝนเทลงมาถ้าไม่เยอะอ่าถ้ามันแห้งก่อนหนึ่งชั่วโมงเนี่ย พ่นแล้วก็แห้งไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้ จะไม่ทำจะไม่ทำอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้สี่ห้าวันฝนน้อยฝนหยุดแทบจะมีแดดทุกวันแล้วก็ไปตกวันที่สี่ อีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ ก็ใบโดยรวมประมาณนี้ นี่นะครับปกติผมจะพ่นไปแล้วเนาะช่วงเช้าเพราะว่า ชะลอดูกลุ่มฝนก่อนนะครับยังไม่ได้ผสมสารแวคโค มีผสมศูนย์ห้าสองไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ ก็ได้ที่แล้วคิดว่าเนาะ ช้ากว่านี้ก็ก็ช้าไป นี่ นะครับยอดอยู่ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ จบไว้ประมาณนี้นะครับ